ล้านนาแดนดอยงามเลิศศิลปะ ล้ำค่ากาลเวลา พระธาตุลำปางหลวงสูงสง่า สถิตดินศรัทธาแรงกล้า พระธาตุลำปางหลวง
ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก จากคำขวัญของจังหวัดลำปางที่ได้กล่าวไป แสดงให้เห็นถึงมนต์เสน่ห์แห่งนครลำปางที่น่าชื่นชมมากมาย สวัสดีครับเพื่อนๆ ร้อนสักขนาดนี้ VASU STORY จะพาทุกท่านไปชมวัดใหญ่ วัดหลวงของนครลำปาง นามว่าวัดพระธาตุลำปางหลวง โดยขึ้นรถม้าชมเมืองกันเลยครับ พระธาตุลำปางหลวง จัดเป็นเจดีย์ประจำราศีเกิดปีฉลู ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวเลยครับทุกท่าน เราไปชมประวัติและความงดงามของวัดแห่งนี้พร้อมๆ กันเลยครับท่านผู้ชม วัดพระธาตุลำปางหลวง ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญของจังหวัดลำปาง เป็นต้นกำเนิดของคำว่าลำปาง จนมาเป็นจังหวัดลำปางในปัจจุบัน เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ไทย เจ้าผู้ครองนครลำปางและภาคเหนือทั้งหมดเคยเสด็จ และยกย่องว่าเป็นหลักของบ้านเมืองสืบมาทุกยุคทุกสมัย วัดพระธาตุลำปางหลวง ตั้งอยู่บนเนินสูง มีการจัดวางผังและส่วนประกอบของวัดสมบูรณ์แบบที่สุด มีสิ่งก่อสร้างและสถาปัตยกรรมต่างๆ บริเวณพุทธาวาสประกอบด้วยองค์พระธาตุลำปางหลวงเป็นประธาน มีบันไดนาคนำขึ้นไปสู่ซุ้มประตูโขง ถัดซุ้มประตูโขงขึ้นไปเป็นวิหารหลวง บริเวณทิศเหนือขององค์พระธาตุมีวิหารบริวารตั้งอยู่คือวิหารน้ำแต้มและวิหารต้นแก้ว ด้านตะวันตกขององค์พระธาตุประกอบด้วยวิหารละโว้และหอพระพุทธบาท ด้านใต้มีวิหารพระพุทธและอุโบสถ ทั้งหมดนี้จะแวดล้อมด้วยแนวกำแพงแก้วทั้งสี่ด้าน นอกกำแพงแก้วด้านใต้มีประตูที่จะนำไปสู่เขตสังฆวาส ซึ่งประกอบด้วยอาคารหอพระไตรปิฎก กุฏิประดิษฐานพระแก้วดอนเต้า อาคารพิพิธภัณฑ์และกุฏิสงฆ์ นอกจากนี้วัดพระธาตุลำปางหลวงยังเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วดอนเต้า หรือพระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปล้านนา สลักด้วยหยกสีเขียว ทุกปีจะมีงานนมัสการพระแก้วดอนเต้าในวันเพ็ญเดือน 12 นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมวัดพระธาตุลำปางหลวงได้ระหว่างเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา วิหารหลวง เป็นวิหารขนาดใหญ่ที่สร้างเมื่อพุทธศักราช 2019 โดยเจ้าหมื่นคำเป๊ก ภายในมีซุ้มปราสาททองเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าล้านทอง ด้านหลังเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าทันใจ บนแผงไม้คอสองมีภาพจิตรกรรมเก่าแก่งดงามเรื่องทศชาติและพรหมจักร พระเจ้าล้านทองอยู่ในวิหารหลวง มีกู่สีทองซึ่งบรรจุพระเจ้าล้านทองเป็นประธานของพระวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2274 ถึง 2275 ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์ 50 ปี เชียงใหม่ ลำพูน อยู่ภายใต้การปกครองของพม่า ลำปางขณะนั้นขาดเจ้าผู้ครองนคร มีแต่ขุนเมืองสี่คน ต่างก็แก่งแย่งชิงอำนาจกัน ข่าวนี้ได้ทราบไปถึงท้าวมหายศแม่ทัพเมืองลำพูน จึงได้ยกทัพมาตีเมืองลำปางจนแตกพ่าย และได้ยึดเอาวัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นกองบัญชาการ ทหารพม่าได้กดขี่ข่มเหงราษฎรจนได้รับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส ในขณะนั้น ท่านสมภารวัดพระแก้วชมพู ซึ่งมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ได้ทำนายว่า บุคคลที่จะมากอบกู้อิสรภาพจากการตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านั้น คือ หนานทิพย์ช้าง มีอาชีพเป็นพรานป่าและเป็นผู้ที่มีปัญญาอันเฉลียวฉลาด กล้าหาญ จึงแต่งตั้งให้หนานทิพย์ช้างเป็น เจ้าทิพย์เทพบุญเรือน เป็นหัวหน้านำไพร่พลชาวลำปางจำนวน 300 กว่าคน โอบล้อมวัดพระธาตุลำปางหลวงในเวลาเที่ยงคืน หนานทิพย์ช้างพร้อมด้วยทหารคู่ใจได้ปลอมตัวเป็นทหารพม่า พร้อมทั้งทำสารปลอมขึ้น แอบลักลอบเข้ามาทางท่อระบายน้ำด้านหลังพระเจดีย์ เมื่อเข้าไปถึงเขตพุทธาวาส ได้สั่งให้ทหารคู่ใจไปประจำประตูทั้งสามด้าน ส่วนตนเองได้นำสารปลอมไปให้ท้าวมหายศ แม่ทัพพม่าซึ่งกำลังเล่นหมากรุกอยู่ที่หน้าพระเจดีย์ บอกว่าชายาของท้าวมหายศที่เมืองลำพูนใช้ให้มา เมื่อยื่นสารแล้วถอยได้ที่พอสมควร จึงได้ใช้ปืนทาบศิลาที่พกติดตัวไปด้วย ยิงท้าวมหายศแม่ทัพพม่าตายกลางวงหมากรุก ลูกกระสุนปืนยังทะลุไปถูกรั้วทองเหลืองของพระเจดีย์ ซึ่งมีปรากฏให้เห็นถึงปัจจุบันนี้ เมื่อได้รับชัยชนะแล้ว พระมหาเถรวัดพระแก้วชมพู พร้อมด้วยประชาราษฎร์ชาวนครลำปาง ได้พร้อมใจกันปราบดาภิเษกให้หนานทิพย์ช้างเป็นผู้ครองนครลำปาง มีนามว่าเจ้าพระยาสุรวฤาชัยสงคราม และเป็นต้นตระกูลของเจ้านายฝ่ายเหนือ ตราบจนถึงปัจจุบัน วิหารพระพุทธ ไม่ปรากฏว่าสร้างเมื่อใด และใครเป็นผู้สร้าง แต่ประมาณอายุไม่ต่ำกว่า 700 ปี เป็นที่ประดิษฐานพระประธานเป็นพระพุทธปางมารวิชัยขนาดใหญ่เต็มอาคาร ศิลปะเชียงแสน และมีเงาพระธาตุอันเกิดจากแสงหักเหทำให้ปรากฏเกิดเป็นเงาพระธาตุและวิหารด้านมุมกลับในซุ้มรอบพระพุทธบาทนี้ ผู้หญิงไม่รับการอนุญาตให้เข้าวิหารพระพุทธ วาสุก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะชอบและได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ล้านนาแดนดอยงามเลิศศิลปะ ล้ำค่ากาลเวลา พระธาตุลำปางหลวงสูงสง่า สถิตนินศรัทธาแรงกล้า พระธาตุลำปางหลวง มิ่งขวัญนครล้านนา เจดีย์เก่าแก่ก็งามวิจิตร สีทองอร่ามส่องประกายระยิบระยับ ดังดวงแก้วมณี ล้ำค่าเหนือสิ่งใด สถาปัตยกรรมล้านนาล้ำเลิศลวดลายล้านนา วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณี สืบทอดเจตนา ผ่านกาลเวลา พระธาตุเวลา พระธาตุลำปางหลวงงามสง่าตระหง่าน สัญลักษณ์แห่งศรัทธาของชาวลำปาง ล้านนาแดนดอยงามเลิศศิลปะ ล้ำค่ากาลเวลา พระธาตุลำปางหลวง